อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เทนฮากไฟเขียว ผีแดงขายแม็กไกวร์ ลินเดเลิฟ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมแล้วที่จะขายแฮร์รี่แม็กไกวร์กับวิกตอร์ ลินเดเลิฟ สองเซนเตอร์แบ็กที่ตกกระป๋องในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปลี่ยนแปลงแนวรับอีกครั้งในซัมเมอร์นี้เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้มากขึ้นสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ แผนการแรกคือการขายของเก่าออกไป ทั้งแม็กไกวร์และลินเดเลิฟที่ไม่ใช่ตัวหลักในยุคของเอริกเทนฮาก เทนฮากแสดงความชัดเจนว่าต้องการให้สโมสรเคลียร์กองหลังในทีมชุดปัจจุบันบางคนออกไปซะก่อน ในจำนวนนั้นมีสองเซนเตอร์แบ็กตัวหลักในยุคของโอเลกุนนาร์โซชาอย่างแม็กไกวร์และลินเดเลิฟ ที่ปัจจุบัน ยังคงเป็นที่ต้องการในตลาดซื้อขาย แม็กไกวร์แม้ยังไม่ถูกริบปลอกแขนกัปตัน แต่ก็ได้โอกาสลงเล่นไปเพียง ยี่สิบสาม เกมในฤดูกาลนี้ รวมเวลาที่อยู่ในสนาม หนึ่งพันแปดสิบหก นาที ขณะที่ลินเดเลิฟใกล้เคียงกันที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นาที จาก ยี่สิบเอ็ด เกมในช่วงเวลาของเทนฮาก เพราะคู่เซนเตอร์แบ็กตัวแรกคือลิซันโดมาร์ติเนสและลาเฟวาราน ทั้งนี้แม็กไกวร์ยังคงได้รับความสนใจจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีก หนึ่งในนั้นก็คือเวสต์แฮมยูไนเต็ด ขณะที่ลินเดเลิฟอาจไปชุบชีวิตใหม่กับอินเตอร์มิลาน ซาบิเซอร์เผยความรู้สึกหลังประเดิมซัดประตูแรกให้กับแมนยู มาเซล ซาบิเซอร์ กองกลางตัวยืมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าเป็นปลื้ม มีความสุขระดับขึ้นสวรรค์ชั้นเจ็ด หลังเปิดสกอร์แรกให้กับทัพปีศาจแดงได้สำเร็จ เป็นประตูสำคัญให้ทีมพลิกนำฟูแล่ม สองประตูต่อหนึ่ง ก่อนเข้าป้ายคว้าชัยชนะไป สามหนึ่ง ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายศึก เอฟ เอ คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอเกมสุดผันผวนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เมื่อเป็นฝ่ายตามหลังฟูแล่มตอนต้นครึ่งหลัง แต่ผู้มาเยือนมาเสียจุดโทษจากแฮนด์บอล ซึ่งนำมาซึ่งสามใบแดงพร้อมๆกัน ของทั้งคนฟาวล์ วิลเลียน คนประท้วง อเล็กซานเดอร์มิโตรวิช และกุนซือมาโกซิวา หลังจากตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง ด้วยจุดโทษของบรูโน่ เฟร์นันด์แล้ว แมนยูก็แซงนำทันทีในอีกไม่กี่นาทีถัดมา จากการเข้าฮอตของซาบิเซอร์ และสุดท้าย ช่วงทดเจ็บได้ลูกปิดกล่อง สามหนึ่ง จากบรูโน่คนเดิม ไซบิเซอร์ที่เปิดสกอร์แรกหลังย้ายมาจากบาเยิร์นมิวนิกด้วยสัญญายืมตัวกล่าวว่า ผมมองหามันมานานแล้ว มันทำให้ผมภูมิใจมากกับการยิงได้ในโอลด์แทรฟฟอร์ด นี่คือชัยชนะครั้งใหญ่ของเรา บอลที่จ่ายมาดูจะไกลเท้าขวาผมไปนิด ทำให้ผมใช้เท้าซ้ายและมันก็เข้าไปพอดี เรามีทีมสปิริตชั้นยอด เรามีนักเตะที่สามารถจัดการกับบอลได้ดี มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยม ซึ่งคุณคงเห็นได้ในสนาม ก่อนเกมเราต้องการไปยังเวมบลีย์อยู่แล้ว เรากำลังตื่นเต้นกับมัน และเราพร้อมสำหรับทุกเกม สำหรับในรอบตัดเชือกปีศาจแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะฟัดกับไบรตัน ซึ่งดาวเตะออสเตรียเสริมว่า ไบรตันเป็นทีมชั้นดี เราต้องเตรียมตัวกันให้ดีเพื่อเกมนี้ เราจะโฟกัสมันอย่างเต็มที่ เราต้องการไปถึงนัดชิงชนะเลิศ โรมาโน่แย้ม แมนยูอาร์เซนอลสนคว้าสตาร์ไบรตันเสริมทัพเกมรุก ฟาบริซิโอ โรมาโน่กูรูฟุตบอลชื่อดังเปิดเผยว่า อาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ให้ความสนใจคว้าตัวคาโอรุมิโตมะปีกทีมชาติญี่ปุ่นของไบรตันไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ ฤดูกาลนี้มิโตมะระเบิดฟอร์มให้กับไบรตันได้อย่างยอดเยี่ยม โดยลงเล่นไป ยี่สิบเก้า เกมรวมทุกรายการซัดไปแล้ว แปด ประตู ซึ่งทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรดัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดที่จับตาดูอย่างใกล้ชิด โรมาโน่กล่าวว่า คารุมิโตมะเป็นชื่อล่าสุดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ไบรตันจะไม่ขายนักเตะคนเก่งของพวกเขาออกไปทั้งหมด เรามักได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับผู้เล่นของไบรตันมากมาย ผมคิดว่ามันเป็นไปได้มากๆ ที่จะได้เห็นมิดฟิลด์อย่างน้อยหนึ่งคนของพวกเขาย้ายออกไป เนื่องจากพวกเขาจะพยายามเก็บมิโตมะเอาไว้ ซึ่งโรเบโตเดอแซบี้ชื่นชมอย่างมาก มิโตมะ ตัวรุกเลือดประดิบ ยังมีสัญญากับไบรตันยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า และถูกตั้งค่าตัวไว้ประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว รอยคีนเตือนสติแมนยูอาจโดนไบรตันเขี่ยตกรอบรอง เอฟ เอ คัพ รอยคีนอดีตตำนานแมนยูไนเต็ดมองว่าหากอดีตต้นสังกัด อาจโดนไบรตันเขี่ยตกรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ หากเล่นได้เหมือนกับเกมที่เอาชนะฟูแล่ม อย่างที่ทราบกันดีว่าแมนยูไนเต็ดเพิ่งจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ หลังจากเปิดบ้านเอาชนะฟูแล่มที่เหลือ เก้า คนไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งพวกเขาจะต้องเข้าไปเจอกับไบรตันอีกหนึ่งทีมจากพรีเมียร์ลีกในรอบตัดเชือก หลังจบเกมรอยคีนได้สัมภาษณ์กับ ไอ ที วี พร้อมกับมองว่าฟอร์มการเล่นของปีศาจแดงไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ และยังบอกอีกว่าหากเล่นได้แค่นี้ อาจโดนทัพนกนางนวลเขี่ยตกรอบได้ ผู้จัดการทีมจะต้องผิดหวังอย่างแรง แมนยูย่ำแย่จนแทบไม่น่าเชื่อ พวกเขาผ่านเข้ารอบก่อนหน้านี้ด้วยแนวทางที่ชัดเจน แต่วันนี้ฟูแล่มทำตัวเอง คุณต้องมีโชคเล็กน้อย และแน่นอนว่าพวกเขามีสิ่งนั้นในฤดูกาลนี้ แต่ผมสูญเสียความมั่นใจจากการดูยูไนเต็ด พวกเขาแสดงออกถึงบางสิ่งที่ย่ำแย่ตลอดช่วง สองสาม เกมที่ผ่านมา ถ้าพวกเขากลับมาด้วยทัศนคติแบบนั้นในรอบรองชนะเลิศ ไบรตันจะเอาชนะพวกเขาได้แน่นอน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้จัดการทีมจะแก้ปัญหานี้ได้ ลุคชอมองว่าคริสคาวานาผู้ตัดสินในเกมนัดล่าสุดทำหน้าที่ได้ดี และเป็นเรื่องถูกต้องกับจังหวะจุดโทษใบแดงของวิลเลียน ปีศาจแดงเปิดบ้านแซงเอาชนะฟูลแลมไปแบบสนุก สามหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเกมดังกล่าวทีมเยือนนำก่อน แต่มาเหลือ เก้า ตัว และโดนแมนยูรัวแซงช่วงท้ายครึ่งหลัง ผมไม่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แต่แน่นอนว่าผมเห็นจังหวะแฮนด์บอลของวิลเลียน ซึ่งปฏิกิริยานั้นสำหรับผมทำให้คิดได้ทันทีเลยว่ามันคือแฮนด์บอล ผมคิดว่าทิศทางที่เขาบล็อกจังหวะนั้น บอลกำลังจะเข้าประตูไปแล้ว และมันไม่สำคัญเลยว่ามือเขาจะอยู่ตรงจุดไหน มันโดนแขนของเขาแล้วเขาก็หยุดมันไว้ ผู้ตัดสินทำการตัดสินในเรื่องนี้ได้ดี และผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนอื่น บางทีผมคิดว่าอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดเล็กน้อย หลังจากพวกเขาเล่นกันได้ดี บางทีอาจจะโกรธก็ได้ ผมคิดว่าเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้นและพวกเขาโดนไล่ออกไปสองคน มันเป็นเหมือนการเข็นครกขึ้นภูเขา และขอบคุณที่พวกเราจัดการปิดเกมกันได้ ปีศาจแดงต้องดวลกับไบรตันในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ ซึ่งกำลังรอจัดคิวว่าจะเจอวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ เทนฮากชมซาบิเซอร์หายเดี้ยงถูกเวลา เอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวชมผลงานมาเซลซาบิเซอร์ที่ทำได้ในนัดล่าสุด ปีศาจแดงเปิดบ้านแซงเอาชนะฟูลแลมไปแบบสนุก สามหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เกมดังกล่าวทีมเยือนนำไปก่อน แต่ก็มาเหลือ เก้า คน และโดนแมนยูรัวแซงในช่วงท้ายครึ่งหลัง ทั้งนี้เทนฮากถูก ไอ ที วี สอบถามถึงการกลับมาของซาบิเซอร์ที่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บสวนทางกับคาเซมิโร่ที่ต้องชดใช้โทษยาว เขามีผลงานที่ยอดเยี่ยม พวกเรายินดีที่เขากลับมาจากอาการบาดเจ็บ พวกเรากำลังลงสนามต่อเนื่องในทุกๆสามวัน ซึ่งจะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงจบฤดูกาล ดังนั้นเราอยากมีนักเตะที่ฟิตสมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ในส่วนของการครองบอล แต่พวกเราทำได้ดีตอนไม่มีบอล พวกเราถูกกดดัน เสียลูกนิ่งให้กับฝ่ายตรงข้าม จากนั้นก็เสียประตู เดเคอาทำให้เราอยู่ในเกมหลังจากตามหลัง ปีศาจแดงจะดวลกับไบรตันในรอบรองชนะเลิศ เอฟ เอ คัพ โดยกำลังรอจัดคิวว่าจะเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ แมนยูเปิดศึกลิเวอร์พูลแย่งนายทวารดาวรุ่งเบลเยียม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลกำลังจับตามองสถานการณ์ของบาร์ต แฟร์บูเกนในด่านดาวรุ่งของอันเดอร์เลชและอาจยื่นข้อเสนอเข้าร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ ผู้รักษาประตูวัย ยี่สิบ ถูกเรียกติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่เป็นครั้งแรกในสัปดาห์นี้สำหรับการแข่งขันยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกที่จะมาถึง แฟร์บูเกนเพิ่งเฝ้าเสาให้กับอันเดอร์เลชไป ยี่สิบสี่ นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจาก เอ็น เอ ซี เบรดา สโมสรจากดัตช์และมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า แต่ก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล โดยที่เอริกเทนฮากและเจอร์เก้นคล็อปต่างชื่นชอบในฝีมือของเจ้าหนูรายนี้ เบอร์สลีย์เคยพยายามทาบทามเซ็นสัญญากับแฟร์บูเกนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ทว่าอันเดอร์เลชปฏิเสธ การทาบทามจากจ่าฝูงเดอะแชมเปี้ยนชิพ ทั้งนี้แฟร์บูเกนไม่ใช่ผู้เล่นเพียงคนเดียวที่แมนยูและลิเวอร์พูลแย่งคว้าตัว โดยทั้งสองสโมสรมีข่าวเชื่อมโยงกับเกบี้เบกาเพลย์เมเกอร์ของเซลตาบิโก้ด้วยเช่นกัน